ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ แผนอำมหิตกับ 7 นาที ข่าวค่อนข้างชัวร์ลอยมาตามอากาศ จากกกอกผ่านมากรุงเทพ ลงใต้สู่ภูเก็ต เวลานี้มีกลุ่มอิทธิพลกำลังใช้อำนาจเงิน ควานหาพยาน เป็นคนใน2หมู่บ้าน เพื่อให้พยานดังกล่าวออกมายืนยันว่า เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เห็นชายวัยกลางคน วงเล็บเป้าหมาย ในช่วงเวลาประมาณ 9:30 น.ขี่รถจักรยานยนต์ ขับตรงมายังบ้านสามหลัง หลังจากนั้นสังเกตเห็นชายคนดังกล่าวมีพฤติกรรมดังนี้ 1. รีบจอดรถซ่อนไว้ข้างๆบ้าน หลังหนึ่งของสามหลัง และเดินหันซ้ายหันขวา ตรงไปยังเด็กน้อยผู้น่าสงสาร และรีบอุ้มเด็กน้อยเดินหายลับไปยังซอยบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีชายสองคนจอดรถมอเตอร์ไซค์รออยู่ พร้อมกับส่งเด็กน้อยผู้น่าสงสารให้กับชายคนที่นั่งซ้อนท้าย และชายคนนั้นอุ้มเด็กน้อยให้นั่งตรงกลาง รีบขับออกไปจากหมู่บ้าน หรือเหตุผลที่ 2 รีบจอดรถซ่อนไว้ข้างๆบ้านหลังหนึ่งของสามหลัง และเดินหันซ้ายหันขวา ตรงไปยังเด็กน้อยผู้น่าสงสาร แล้วรีบอุ้มเด็กน้อยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์และขับไปทางสวนยาง ด้านหลังบ้าน ไม่ทราบว่าอุ้มไปไหน เข้าใจว่าคงเอาเด็กน้อยไปขังไว้ที่ใดที่หนึ่ง แล้วรีบขับรถกลับมาบ้านไปที่วัดวงเล็บ ถ้าเป็นเหตุผลนี้ก็จะมีพยานที่เห็นว่าพบชายวัยกลางคนที่สวนยาง แถมโดนข่มขู่ ซึ่งสอดคล้องกับแผนที่ปล่อยออกมา แต่จะแผน1หรือแผน2 เวลาทั้งหมดที่ชายวัยกลางคนใช้ไปก็ไม่เกิน 10 นาที เข้าข้อสังเกตเวลาที่หายไป 7 นาที ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ล่าสุดพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือผู้การแต้ม มือปราบหูดำ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หรือบชน.เปิดเผยว่า ตนฟังคำพูดของท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว ตนคิดว่าเป็นไปได้2ทาง ทางแรกคือ ตำรวจอาจมีหลักฐาน สามารถออกหมายจับกลุ่มคนร้าย คดีน้องชมพู่ได้ แล้วพอจับกลุ่มได้ ก็จับส่งอัยการ เพื่อฟ้องศาลต่อไป อีกทางหนึ่งก็คือคดีน้องชมพู่มีโทษเกิน3ปีซึ่งทำการสอบสวนนานพอสมควร แล้วก็ยังไม่รู้ว่าผู้ร้ายคือใครตำรวจก็เลยจะบันทึกไปทางอัยการเพื่อของดการสอบสวน เมื่ออัยการเห็นแล้วว่าไม่มีทางเดินต่อก็จะสั่งงดการสอบสวนเท่ากับสำนวนก็จะกลับมาอยู่ที่ตำรวจเหมือนเดิมแต่หากวันไหนมีหลักฐานก็สามารถเอาสำนวนนั้นมาสอบสวนแล้วส่งผู้ต้องหาฟ้องศาลได้ แต่ในความคิดของตนการที่ผบ.ตร.หรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดว่า จะมีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ตนจึงเชื่อว่าทางตำรวจมีหลักฐานที่สามารถถึงขั้นออกหมายจับและจับกุมคนร้ายได้หรือไม่ก็อาจจะได้หลักฐานใหม่ที่ทำให้สอบสวนต่อไปได้เพราะท่านเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติการที่ลั่นวาจาต่อหน้าสื่อมวลชนแบบนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่สังคมน่าจะพอใจถ้าท่านพูดแบบนี้แล้วผลกลายเป็นสิ่งที่สังคมไม่พอใจ ชื่อเสียงท่านก็จะเสื่อมเสียแน่นอน ในฐานะที่ตนเป็นตำรวจตนมองว่าคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ หากจับคนร้ายไม่ได้สังคมก็จะเพ่งเล็งการทำงานของตำรวจรวมไปถึงชาวบ้านที่หมู่บ้านกกอกหรือใกล้เคียง ก็จะไม่อุ่นใจถึงแม้จะจับคนร้ายไม่ได้ตนยอมรับว่า เมื่อได้ยินผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดแบบนี้ แล้วก็ทำให้มีความหวังมากขึ้นจะสามารถจับตัวคนร้ายได้ตนก็อยากจะบอกกับคนที่ทำร้ายน้องชมพู่ว่าถ้าคุณทำความผิด คุณก็ต้องเสร็จตำรวจ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชหรือฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญออกมาให้ความเห็นว่าผบ.ตร.ยังติดตามคดีและยังไม่ทิ้งคดีความดังกล่าวเนื่องจากสัญญาณที่ผบ.ตร.ออกมาพูดแบบนี้เป็นนัยยะที่บอกว่าพยานหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับคนร้ายมีมากขึ้น หรืออาจจะมากจนถึงขั้นออกหมายจับได้เลยอย่างไรก็ตามตนไม่สามารถจะไปก้าวล่วงได้ว่าจะออกหมายจับใครหรือทางตำรวจจะนำใครมาแถลงข่าวด้วย ขณะเดียวกัน ตนขอชื่นชมในความกล้าหาญของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยังแสดงภาวะความเป็นผู้นำที่ยังไม่ทิ้งคดีน้องชมพู่ส่วนตัวขอให้กำลังใจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและตำรวจที่ร่วมทำคดีนี้ทุกคน ยังยืนยันคำเดิมว่าตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลก เราต้องให้กำลังใจกัน กรณีคดีน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3 ขวบ ชาวบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ได้หายตัวจากบ้าน และพบเป็นศพบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักประมาณ 2 กิโลเมตร ซึ่งเหตุเกิดเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 ขณะนี้ระยะเวลาผ่านไปแล้วกว่า 1 ปี แต่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายหรือใครมาดำเนินคดีได้ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น กระทั่งล่าสุด พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า คดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่ แต่วันไหนนั้นจะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้ง ตนเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก็ให้ดูเชื่อว่าไม่เกินมิถุนายน 64 ได้รู้แน่ ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ ให้สังคมตัดสิน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คุณวีระหลงสมบุญเคยโพสต์บทความที่น่าสนใจดังนี้ครับ ถนนกี่สายมุ่งตรงบ้านลุงพล วันนี้เมื่อปีกลาย ลุงพลที่ไม่มีใครรู้จัก นั่งร้องไห้เพียงคนเดียวที่เนินเขาใกล้ร่างหลาน หลังจากนั้นมีใครหมายตาลุง 1. ตำรวจพื้นที่กับนายใหญ่ท่านสุวัฒน์ ดังนั้นตำรวจ 99.99% ราว 200,000 กว่า จึงมองที่ลุงพลเพราะเชื่อนาย ศึกจึงใหญ่มาก 2. รมต.วราวุธ ป่าไม้บอกที่ทำกินของลุงนั้น ซึ่งปลูกมะละกอ มะเขือพริก กลายเป็นเขตป่าสงวน เพียงข้ามคืนศึกก็ใหญ่ 3. สมาคมผู้สื่อข่าวและหนังสือพิมพ์ เอาผิดลุงที่ขอถือไมค์พร้อมตบหลัง ทำเป็นเรื่องใหญ่โต 4. นายอัจฉริยะ เพื่อนท่านสุวัฒน์หมายลุงหลายคดี มั่นใจขนาดกล้าประกาศวันจับลุง 5. นายปรามาสืบพิรุธลุง โจมตีและโวถือค้อน พร้อมทุบพญานาค 6. แม่น้องชี้ที่ลุงพล อุ้มลูกเธอ 7. นายพุทธ อมรินทร์หันมาเสนอข่าว หมายตาลุงอย่างดุดัน เอาแค่ 7 คนก็พอ สมาชิกรวมเกินล้านคน ลุงโดนหนักตั้งแต่ธันวาคม ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สมาชิกเหลือ 30,000 ต่างหงอยเหงา พร้อมยูทูบเบอร์เงียบกริบ ลุงโดนแน่เพราะเกินกำลังต้านจริงๆ มีหรือผมจะยอม จึงเร่งโพสต์ ในแนวตัดสินคดีตามจริง ซึ่งฝ่ายเดียวกันกับผม บางคนมองว่าไม่มีหลัก ผมมองข้ามปวิอาญาที่ตำรวจชี้ลุง โดนโทษจำคุกไม่เกินคดีละ 5 ปี ทิ้งไป ถ้าอยากชนะผมจึงเขียนบทความจี้ไปที่3ท่าน คือนายก ท่านสุวัฒน์ ท่านวราวุธ ลงภาพท่านเอ่ยชื่อท่าน แค่นั้นพอแล้ว เพราะผมรู้ว่าทั้ง3ท่านอ่านบทความผม ทั้ง3ท่าน มีทีมที่ปรึกษากฎหมาย มีเพื่อนเป็นอัยการและผู้พิพากษา ถ้าผมเขียนมั่วคงติดคุกแล้ว บทความผมเข้าตาท่านนายกและท่านสุวัฒน์ด้วยความจริง ท่านสุวัฒน์ถึงกับพูดว่าโซเชียลตัดสินคดี แต่ผมเชื่อศาลมากกว่า แปลความหมายคือท่านเชื่อที่ผมเขียน แต่ต้องรอคำพิพากษาก่อน โดนไม้นี้ของผมเข้านายอัจฉริยะถึงซึมพูดว่าทำไมลุงยังลอยนวล การเขียนของผมทำให้ทุกคนค่อยๆอ่อนลง ตั้งข้อหาลุงลำบาก เพราะ ส่งไปสุดท้ายลุงพล หลุดหมดไม่ติดคุก สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ